น่าจะเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
ทีนี้เอาผสมน้ำหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
ครับผม ตอนนี้คุณแม่ก็เตรียมน้ำมาหนึ่งลิตรเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมจากนั้นเท
เทน้ำยา
น้ำส้มสายชูกับ
น้ำส้มสายชูเป็นน้ำยาล้างจาน
ยาล้างจาน ครับผม แล้วก็ปิดฝาเขย่าให้เข้ากัน
ปิดฝาเขย่าให้เข้ากัน
ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทดลองแล้วนะครับกับสองต้นที่มี เพลี้ยแป้งนะครับว่า ผลเป็นยังไงบ้างนะครับต้นนี้คือต้นที่เก็บไว้ให้ดูนะครับว่าเพลี้ยแป้งนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนต้นซ้ายมือนี้เราพ่นเมื่อสองวันที่แล้วนะแม่เนาะ
น้ำยากำจัดเพลี้ยแป้งในต้นมะเขือ
ครับผมใช้อะไรบ้างแม่
ใช้น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำยาล้างจาน
น้ำส้มสายชู
จ้า
กับน้ำยาล้างจาน
น้ำจาน
ครับผมน้ำส้มสายชูกี่ช้อนโต๊ะนะครับ
สามช้อนโต๊ะ
สามช้อนโต๊ะ
แล้วก็น้ำยาล้างจาน
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับผม ผสมน้ำหนึ่งลิตร
ผสมน้ำหนึ่งลิตร
ครับผมสามารถที่จะ ฆ่าเพลี้ยแป้งได้เนาะ
ค่ะ จ้า
ครับผม อ๋อโอเคครับ
โอเค
จากนั้นก็คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันแล้วก็ตัก
อันนี้ไปดูที่ไหนมาแม่
ดูใน YouTube มา
อ๋อ
แล้วก็อยากจะทดลองดูว่ามันจะใช้ได้เหมือนที่เขาพูดหรือเปล่า
ครับผม
จ้ะก็เลยอยากลองดู
ตอนนี้ก็น่าจะเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
ทีนี้เอาผสมน้ำหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
ครับผม ตอนนี้คุณแม่ก็เตรียมน้ำมาหนึ่งลิตรเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมจากนั้นเท
เทน้ำยา
น้ำส้มสายชูกับ
น้ำส้มสายชูเป็นน้ำ
ยาล้างจาน
ยาล้างจาน
ครับผม แล้วก็ปิดฝาเขย่าให้เข้ากัน
ปิดฝาเขย่าให้เข้ากันนะ
ครับผม อ่า อันนี้คือนะครับน้ำยากำจัดเพลี้ยแป้งนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้นะครับเราจะทดลองให้ดูหนึ่งต้นก่อนนะครับว่ามันจะ
จ้ะ
ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เอาเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ อ่ะโอเคครับแม่ ถ้าต้นมะเขือมีเพลี้ยแป้งนี่มันจะเป็นยังไงบ้างแม่
มันก็จะ ออกหมดนั่นแหละ พุงขาวๆมันจะออก
อืม
เวลาเรายิง ประมาณสักสองสามวัน
ครับผมประมาณสักสองสามวันเนาะ
จ้ะ
ครับผม ตอนนี้จะพ่นต้นที่มีเพลี้ยแป้งนะผู้ชมครับ
จ้ะ
ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทดลองแล้วนะครับกับสองต้นที่มี เพลี้ยแป้งนะครับว่า ผลเป็นยังไงบ้างนะครับต้นนี้คือต้นที่เก็บไว้ให้ดูนะครับว่าเพลี้ยแป้งนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนต้นซ้ายมือนี้เราพ่นเมื่อสองวันที่แล้วนะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็ไม่มีเพลี้ยแป้งแล้วนะครับ เพลี้ยแป้งก็หายไปหมดแล้วนะครับ
พ่นซ้ำอีก
อันนี้พ่นซ้ำอีกทีนะครับ เปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยนะครับ ว่าเพลี้ยแป้งนะครับ เริ่มที่
ทั้งเพลี้ยแป้งทั้งมดตายเรียบเลยนี่ค่ะตายแล้ว
ไม่เหลือเลยใช่ไหม
นี่เนี่ยมดตายแล้ว
อืม
ยิงไปตายหมดเลยทั้งมดทั้งเพลี้ย
ครับผม
ขาวๆน่ะเอา
ครับผม
ใต้ใบแล้วพ่นเลย
อืม
มดมันขึ้น
ครับผม อันนี้คือต้นที่เราเก็บไว้นะแม่เนาะ
จ้า
ที่เราพ่นเมื่อรอบที่แล้ว
จ้า
นะครับ
แล้วมันก็ยัง
ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่ก็เลยมาซ้ำให้มันตายให้มันหาย
ครับผม อืม
ไปดูดิ นี่ดิ มันมันเห็นไหมมันวิ่ง
ครับผม
อืม
อ่า ให้ฉีดพ่นอย่างนี้เลยนะครับ
อืมเปิดใบผีดพ่นเลย
ครับผม
อืม จะตายเรียบเลยเห็นไหมื
อ ม
เห็นไหม
ครับผม ตายทันทีเลยนะแม่เนาะ
ตายทันทีเลยอ่ะ
อืม
อืม อืม อืม
ครับผม
อืมอืม อืมอืมอืม เป็นมดนี่แหละมันทำให้เป็นต้น
อันนี้คือต้นนะครับที่เราทำการพ่นเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายให้ดูนะครับว่าตอนนี้ไม่มีเพลี้ยแป้งหลงเหลือเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับไม่มีมดไม่มีแมลงด้วยนะครับ ตอนนี้ต้นนี้กำลังแตกใบใหม่นะครับกำลัง แตกกิ่งใหม่ด้วยนะครับ แสดงว่าเพลี้ยแป้งกลัวน้ำส้มสายชูกับน้ำยาล้างจานครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ